เขาไม่สนใจเราเลยนะคะมีวิธีทำให้เขามาชอบเราไหมคะ มันก็มีแต่วิธีนั้นคือการเปลี่ยน mindset ของคุณเอง การที่คุณเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วไปแสดงออกว่าคุณรักเขาชอบเขาและพยายามจะให้เขารักตอบบางทีมันไม่ได้ผลนะ เพราะว่าคนทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกโปรแกรมให้รักเรา ดังนั้นอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณไปชอบใครสักคนหนึ่งเริ่มอินกับเขาแต่เขาไม่ได้สนใจคุณเลย การที่จะไปนั่งทำดีซื้อขนมให้นั่งรอบอกรักบอกคิดถึงไลน์ไปหา ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ คุณต้องเปลี่ยนวิธีอย่างแรกเปลี่ยน mindset ในหัวคุณเองก่อน คนนี้เป็นดิสนีย์แลนด์อย่าไปหลงรักเขาดิสนีย์แลนด์แปลว่าความสนุกสนาน อย่าไปคิดว่าแบบคนนี้จะเอามาแต่งงานเป็นบ้านของฉันอะไรแบบนี้ mindset คุณจะเพี้ยนนะครับและเพราะเขาไม่ชอบคุณอยู่แล้ว ดังนั้นต้องเข้าไปอีกแบบหนึ่งเข้าไปแบบสนุกสนาน ในตำราเขาบอกว่า make fun ยังไม่ได้ไปเรียกว่า make to love นะครับหรือว่าจะไปไปทำให้เขาเกิดความรู้สึกรัก เข้าไปทำให้สนุกให้ได้ก่อน และเดี๋ยวหลังจากนั้นคนเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครเข้ามาในชีวิตเราแล้วมาสร้างสีสัน รอยยิ้มเสียงหัวเราะ โดยที่ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเมื่อไหร่จะรักอะมีสถานะหรือยังอะไรยังไง เป็นความสนุกสนานเข้าไปในชีวิตเขาว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ของชีวิตเขาอ่ะเขาจะเริ่มคุยกับคุณ แล้วหลังจากนั้นทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยหาทางหยอด passion หรือความพิศวาสลงไป มันมี step ของมัน อยากทำเป็นเรียนคอร์สชื่อหลงดูสักหนึ่งที เดี๋ยวใครๆก็จะหันกลับมาหลงคุณเอง